สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเลยนะครับแล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Eye the horror game นั่นเอง เย้ ในในครั้งนี้ครับทุกคน ผมสิพาทุกคนมาลองเล่นเกมนี้กันอีกทีนึงครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ครับทุกคนผมก็เคยเล่นแล้วแหละ ทั้งหมดสามคลิปครับทุกคน ทุกคนสามารถไปย้อนเบิ่งคลิปเก่าๆได้นะครับเนาะ เพราะว่าทั้งหมดสามคลิปนี้ผมเล่นแค่ด่านคฤหาสน์เพราะว่าสิเป็นการเอาแบบง่ายๆปานกลางหรือยากสุดในคลิปล่าสุดที่ผมเล่นก่อนหน้านี้ครับทุกคน เออ แต่ว่าในครั้งนี้ครับทุกคน ผมสิพาทุกคนมาลองเล่นด่านใหม่กันครับ ซึ่งด่านใหม่นี่ที่มีความหลอนที่สุดก็คงสิหนีบ่พ้นเรื่องด่านโรงพยาบาลครับทุกคน โอเค ก่อนหน้าที่ผมสิอัดเกม ผมบอกเลยว่าผมเล่นด่านคฤหาสน์นี่จังว่าห้าสิบเที่ยอุ้ยซัวสิได้เงินนี่ครับทุกคน หรือไผที่ขี้คร้านเล่นนะครับเนาะ ก็สามารถไปเติมเงินใส่เบอร์มือถือโทรศัพท์แล้วก็มาปลดล็อกด่านนี้ได้อยู่ที่เบิดเจ็ดสิบบาทครับทุกคน เจ็ดสิบเก้า เกือบแปดสิบ เกือบแปดสิบ ทุย โอเคเป็นว่ามาเบิ่งด่านหมองนี้กันเลยดีกว่าว่าเฮาสิได้ด่านอะไรอะไรอะไร ก็คือด่านนี้นะฮะทุกคน โอ้โห ด่านโรงพยาบาล แต่ว่าผีที่สิไล่เฮานี่บ่แม่นผีกระสือครับทุกคน เป็นผีชาลีโอ้ย บอกเลยว่าสุดยอดความหลอน เพราะว่าห้องโรงพยาบาลเนี่ย มันสิมีพวกเครื่องมือผ่าตัดเนาะ แปลกๆ แล้วก็มีเลือด น่ากลัวน่ากลัว นี่ล่ะ จุดที่หลอนที่สุดของสถานที่ ก็คือโรงพยาบาลนี่เลยครับทุกคน โดยเฮาสิมาเล่นด่านนี้กันครับ เป็นด่านโรงพยาบาลนะครับเนาะ ก่อนที่สิไปเล่นเดี๋ยวผมสิเกริ่นก่อนว่าโรงพยาบาลนี้มันเป็นความเป็นมาจั่งใดนะครับเนาะ เขาเล่ากันว่าโรงพยาบาลแห่งเนี่ยถูกปิดโตลง ประมาณยี่สิบปีครับทุกคน เกือบแบบบักโดนอะ สาเหตุที่ปิดโตลงก็เนื่องจากบ่มีคนมาใช้บริการ คนไข้คนหยังที่อยู่แถวนั้นน่ะ เขาบ่มาใช้บริการเลย เนื่องจากเขาลือกันว่าโรงพยาบาลเนี่ยรับทำแท้งเถื่อนครับทุกคน ซึ่งการเฮ็ดแท้งนี่ก็ถือว่าเป็นอิหยังที่ผิดมากๆเลย ทีนี้ก็เลยเกิดวิญญาณบาดทีนี้เออ ก่อนหน้าที่จะเกิดวิญญาณมันก็บ่มีหยังล่ะ เพราะว่าเป็นโรงพยาบาลธรรมดา เอาไปมาหลังจากที่เปิดทำคลินิกเถื่อนขึ้นมานี่เอ้ย บอกเลยว่าวิญญาณเต็มมาก รวมทั้งตัวนี้ครับทุกคน เฮ้ย น่ากลัวสุดๆ แต่ว่าในครั้งเนี้ยเราต้องไปหา เอ่อ ข้อเท็จจริงกับโรงพยาบาลแห่งนี้ว่าโรงพยาบาลแห่งนี้นอกจากเปิดคลินิกเถื่อนแล้ว มันมีอิหยังที่แบบ อืม ถูกปิดตัวลงอีกแน่ นอกจากการเปิดคลินิกเถื่อน หรืออาจสิเป็นแบบ เอ่อ งบประมาณบ่เพียงพอ หรือหยังก็ตามนะครับเนาะ โอเค เป็นว่าในครั้งนี้เพื่อบ่ให้การเสียเวลา เราเข้าไปลองเล่นด่านโรงพยาบาลกันดีกว่า และเราก็ต้องไปขโมยเงินจากโรงพยาบาลพร้อม เออ เอาเป็นว่าไปเล่นกันเลยครับ ไปกันเลย อธิบายซะยาวละเอียด <laughs> กว่าจะเข้าเรื่องได้ นานชิบหาย เอาล่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในโรงพยาบาลของรัฐบาลแห่งหนึ่งครับทุกคน เป็นโรงพยาบาลรัฐนะครับเนาะ ภายในโรงพยาบาลก็มีความแบบเก่าแก่มากมายครับทุกคน เพราะว่าถูกปิดโตลง ยี่สิบ ปีนะครับเนาะ อย่างที่ผมอธิบายไปก่อนหน้านี้ และในระหว่างนั้นเจอเงินใครไม่รู้เก็บไปก่อนครับผม อุ้ย น่ากลัวสุดๆ ทางเขาบอกเลยว่าในครั้งนี้เขาสิมาไขข้อพิสูจน์ว่าโรงพยาบาลนี้มันเป็นอะไรมาก่อน โอ้โห และภายในโรงพยาบาลครับทุกคนมีรถเข็นผู้ป่วย แล้วก็มีภาพส่วนสยอง มีภาพชิ้นส่วนมนุษย์เต็มอากลางอยู่ครับทุกคน โอ้โหและด้านนี้ครับทุกคน ก็มีอุปกรณ์ item ขึ้นมาใหม่ก็คือน้ำยาครับ เก็บไปเลยตา เอ้ยเชี่ย มันมาแล้ว อืม มันอยู่ไหนนะ บุกเข้ามาในโรงพยาบาลอย่างนั้นเหรอ โอ้โห สวยแล้ว แล้วนี่อะไรอ่ะ เชี่ย หัวกะโหลกย่างร้อนเลยผมเข้าไปก่อนด้วย เชี่ย โอ้โห จังหวะนี้ เอาละไง เอาละไง ผมว่า มันคงสิเล่นงานพวกเฮาแท้แน่นอน เพราะว่าเฮาปลูกมากจากขนาดนี้ครับทุกคน น่ากลัวมาก แล้วห้องนี้มันเป็นห้องยังนี่ โอ้ยห้องนี้เป็นห้องแบบประมาณว่าห้องพักฟื้นผู้ป่วยนะ แล้วนี่มันน้ำยาอะไรอ่ะ โอ้โห ได้น้ำยาวิงเวียน ตายหาละคราวนี้ มันจะมีน้ำยาหลายน้ำยานะครับเนาะ และน้ำยาที่เขาก็สามารถแบบ เออ เอาตัวรอดได้นะครับเนาะ โอเค มาลองกินน้ำยาดีกว่าฮะ เออเศร้าแล้วครับทุกคน อันนี้เป็นน้ำยาลองหนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ เออเราก็เก็บไปก่อนครับทุกคน ห้องนี้เป็นห้องเอ็กซเรย์เบิ่งจากรูปร่างลักษณะเอ็กซเรย์แล้ว ทุกคนเบิ่งนี่ โอ้ หน้ามันเหมือนตัวชาลีเลยอะ โคตรร้อนนะทุกคน เป็นภาพเอ็กซเรย์น่ากลัว ระวังเอ้ยเชี่ย ผมก็ตกใจเบิด อ๋อ อันนี้เป็นน้ำยาแบบมองเห็นหุงครับทุกคน โอเค เอาเป็นว่าหม้องนี้เฮาสำรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้วเฮาไปสำรวจฝั่งนี้กันดีกว่า ฝั่งนี้ครับทุกคนเป็นชิ้นส่วนมนุษย์อีกแล้วว่าจะเป็นขาเป็นแข้งเป็นเนื้อเนาะครับเนาะยื้อ โคตรน่ากลัวเลย เอาละไปรีก่อนแต่ว่านี่อะชืบ เก็บไปเลยครับทุกคนน้ำยานี่ก็เป็นสิ่งสำคัญ แล้วก็ถุงเงินก็เป็นสิ่งสำคัญ ตอนนี้เขาได้ละสี่ถุงปึ๊บปึ๊บ หาถุงครับทุกคน โอเค มา เราจะไปดูฝั่งอื่นกันนะครับ ว่าฝั่งอื่นมันจะมีอะไร รู้สึกว่าฝั่งนี้สิมีห้องลงไปข้างล่างนะครับทุกคน แต่ว่าตอนเนี้ยผมตายแล้วได้เล่นใหม่ <laughs> เบิ่งน้ำยาจากที่ได้หาตอนนี้เหลืออยู่สี่เพราะว่าตอนผมยาวมากนะพอผีแต่ว่าบ่ได้อัดครับทุกคน เออมาลองเก็บเลยอันนี้น้ำยาอะไรอ่ะ น้ำยาอย่างอ่ะ น้ำยามองบ่เห็นหุงบ่โอ้ไม่รู้เหมือนกันว่ามันใช้ยังไงครับทุกคน แต่ว่าบ่กล้าเสี่ยงไปอ่ะ โอเค ถ้าได้ดีขั้นไผบ่เออจังไดวะขั้นไผแบบบ่ทันได้ชินกับน้ำยานะครับเนาะก็อย่าเพิ่งไปเก็บก็ได้หรือไผอยากทดลองก็ต้องลองเก็บอุ้ยมันมาแล้ว อืม มันอยู่ไหนนะฉันเห็นแวบๆมันเข้ามาในห้องน้ำนี่แหละ นี่ไม่พ้นหรอกอุ้ยน่ากลัว แล้วเนี่ยอะไรอ่ะอี โอ้โห นี่เป็นห้องน้ำที่น่ากลัวมากๆ มีคราบสะเนอะเคริบอุ้ยเดี๋ยวนี้มันมือไผน่ะ ชิด อยู่ที่นี่นานไม่ได้ละร้อนมากๆเลยครับทุกคน และนี่คืออ่างอาบน้ำอ่างซิงน้ำล้างหน้าที่เต็มไปด้วยเลือดเน่าครับทุกคน บอกเลยว่าแมงวันนี่เต็มอากลางเลยโอ้อยู่บ่ได้แล้วน่ากลัวมากๆเลย และนี่อุ้ยมือ เชี่ยยางหลอนเลยอะ ข้างในเฮารีได้วะเฮาไปเอียบได้บ่วะเฮ้ยบ่ได้อะทุกคน อุ้ย แล้วภาพนี่ก็สยอง สยองฟุดๆเอาละเขาเก็บได้ซีเอาเป็นว่าเขาไปฝั่งนี้กันดีกว่าครับ รู้สึกว่าฝั่งนี้สิเป็นห้องใต้ดินนะทุกทุกคน โอเค มาทำใจและลุ้นไปพร้อมกัน เอาละเข้ามาในห้องอุ้ยห้องน้ำหรือเปล่า <gasps> โอ้ my god นี่มันห้องผ่าตัด โอ้โหทุกคน ข้างล่างเป็นห้องผ่าตัดอะเช็ด โอ้ แล้วนี่อะไร ใช่ใช่อุ้ย ตกใจหมดเลย เฮ้ย เอาเป็นว่าห้องฝ่าพากันดีกว่าผมไม่อยากจะอยู่บนห้องใต้นี้ใต้ดินนานเกินไปครับทุกคนรู้สึกว่าห้องเนี้ยมันจะเป็นห้องผ่าตัดแทนแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะทุกคนเพราะว่าเนี่ย มันเป็นกระเบื้องที่แบบเป็นห้องผ่ามันมาแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้วเอ้ยมันอยู่ไหนอะมันอยู่ไหน มันอยู่ไหนโอ้โห โอ้โหลอยมา มันไหมอยู่ไหนจ้าโอ้โห จะมาเล่นซ่อนแอบกับพี่เลยจ้ามันไปทางไหนแล้วมันไปทางไหนแล้วไปยังไปยังไปยัง ไปยัง โอ้โหทุกคนเห็นจ้าจ้าเลยอะ เชี่ยแล้วดีของเอ้ยเอ้ยมีอีกหนึ่ง โอ้ยมันมีอย่างเลย ทุกคนเก็บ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 ตอนนี้สั้นหมดแล้วผม โอ้โหว่างหันเนี่ยมันลอยมาเลยครับทุกคนผีชาลีใครยุผมไม่ได้เอาโหมดยากขั้นโหมดยากแล้วก็มันไวแลนไวแท้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ครับทุกคน โอเคเก็บไปก่อนเลยตอนนี้ อันนี้ก็จะเป็นห้องเก็บศพพร้อมห้องดับจิตพร้อมห้องผ่าตัดพร้อมรวมไปในเวลาเดียวกัน โอ้บอกเลยว่าเก่ามากๆและบ่เพียงแค่ห้องฝั่งนั้นครับทุกคนห้องฝั่งนี้เป็นห้องอาบน้ำศพ เฮ้น่ากลัวสุดๆไปเลย เรื่องจากลักษณะที่มันเก่านะทุกคนแล้วนี่ห้องอะไรอ่ะเฮ้ยไม่เชื่อ โอ้โหนี่มันศพคนตัวนี้ทุกคน โอ้โหร้อนมาก เป็นห้องล่างหน้าศพอันนี้ก็เป็นศพอีกตายห่าแล้วโอ้ยหมิ่นมากทุกคน แอะหมิ่นจริงหมิ่นจังเลยเป็นห้องเครื่องผ่าตัดอะไรอ่ะ อุปกรณ์ผ่าตัดขึ้นสนิม เอาแล้วเออเชื่อเชื่อทุกคนผมเห็นนี้ เก็บไปก่อนเลย เอาละหาต่อครับทุกคนใครยุผีชาลีมันไม่ได้เอ่อแลนเร็วครับทุกคนผมบอกเลยว่าขั้นไพมากมองเนี่ย จำเป็นต้องลงมากๆขนาดผมเล่นเนี่ยผมยังลงเลยบ่รู้ว่าจะไปทางใดไปทางใด เออขั้นไพเล่นชินแล้วก็อาจสิบ่ลงครับ โอเค ออกมาจากห้องนี้กันดีกว่าแล้วไปฝั่งนี้กันครับ ผมบอกเลยว่าจุดที่มันหลงที่สุดก็คือจุดนี้แหละจุดที่มันอยู่ใต้อ่าใต้ชั้นใต้ดินก็คือห้องผ่าตัดที่ผมเล่นตอนนี้ มา เก็บไปเลย เลยนี่เป็นไฟป่าวะ อะไรไม่รู้โอ้โห สวยซ้ำสวยซ้อนได้น้ำยาวิงเวียน ตายหาละคราวนี้ บางที่ทุกคนอาจจะเลือกผิดเลือกถูกเออเอาแหละ อันนี้เป็นน้ำยามองเห็นหงครับมองเห็นเอ่อ จำนวนเงินถุงเงินครับทุกคนโอ้โหรู้สึกว่าถุงเงินส่วนมากจะไปอยู่ข้างเทิงมากกว่านะ เอาละตอนนี้เรากำลังจะทำการเก็บเบิร์ดแล้วครับทุกคน ตอนนี้ต้องทำการออกจากห้องเอ่ออาบศพก่อน รู้สึกว่ามันร้อนมากๆเลย เอาละน้ำยานี่ก็เบิดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เฮามาทำการเลยเชี่ยเชี่ยผมว่าบ่ต้องมาทางนี้แน่นอนแม่นบ่แม่นบ่ใช่ไหมเฮ้ยอย่านะอย่าโผล่มาเด้อเว้ยภายในโรงพยาบาลก็มีรูปภาพประหลาดประหลาดมีรูปภาพตัวนั้นครับทุกคน มันกำลังจ้องเขม็งมาทางเฮาโอเคเก็บไปเลยแล้วนี่มันห้องเก็บเนื้อศพนี่ เป็นห้องแบบอบเนื้อเพราะว่าโรงพยาบาลเนี่ยมันเป็นโรงพยาบาลแบบโรงพยาบาลแบบน่ากลัวครับทุกคนเพราะว่าบางที่นะคนไข้เขามาใช้บริการเนี่ยหมอน่ะก็ทำการแบบฆ่าปิดปากคนไข้เออเพราะว่าอย่างที่บอกเนาะโรงพยาบาลเนี่ยมันมีแบบการเฮ็ดแท้งเฮ็ดหยังเอ่อผิดกฎหมายพร้อมที่นี่คนไข้ห่าลางคนเห็นหมอจับได้หมอก็ทำการปิดปากคนไข้คนเนี่ยนำคนไข้คนเนี่ยมาฆ่าอยู่ชั้นใต้ดินเป็นห้องผ่าตัดศพแล้วก็เอาชิ้นเนื้อมนุษย์เนี่ยมาใส่แบบประมาณว่าแบบใส่ในพวกถังน้ำต้มอย่างประมาณนี้ครับทุกคนโอ้ยน่ากลัวสุดเลยโอเคตอนนี้ถุงเงินที่เขาต้องการเหลืออยู่ที่ห้าถุงครับขั้นครบห้าถุงแล้วแล้วก็ผมสิออกไปจากโรงพยาบาลแห่งนี้ครับทุกคนเพื่อที่สิไปประจานโรงพยาบาลแห่งนี้แต่ว่าถึงสิประจานไปก็เหอะเพราะว่าโรงพยาบาลนี้ปิดตัวมาโดนแล้วเชื่ออย่าบอกมันอยู่เทิงเด้อเห็นบ่ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมอะถ้าตายนี่แล้วก็ได้เริ่มใหม่แน่นอนอ้าวมันอยู่นี่มันอยู่นี่โอ้โหโอ้โหวิ่งดิเออุ้ยอุ้ยโอ้โหมันอยู่ชั้นบนอ่าแกขึ้นมาได้อย่างนั้นเหรอเฮ้ยฉันก็นึกว่าแกอยู่ข้างล่างอืมคว้าไปก่อนเถอะนะถ้าแกออกมาจากห้องแล้วก็จะจับแกเลยอุ้ยนี่คงจะเป็นดวงวิญญาณของเอ่อคนที่ตายในโรงพยาบาลแห่งนี้ครับทุกคนโอเคถุงเงินเหลืออยู่สี่ถุงเหลืออยู่แปดเห็นบ่เหลืออยู่เออเหลืออยู่สองครับทุกคนสามทุยนับเลขก็มาถือโอเคน้ำยาผมว่าจะเอาแล้วผมอยากไปถือน้ำยาวิ่งเวียนครับทุกคนน่ากลัวแล้วนี่มันเชี่ยชิ้นเนื้อมนุษย์บอกเลยมันร้อนบักค่ะทุกคนแทบสิบ่อยากมองอึบอันนี้ก็เป็นสมองคนครับใครที่เคยเรียนแบบพวกวิทยาศาสตร์ใครที่เรียนแพทย์นะครับเนาะก็สิรู้ว่าสมองส่วนใดเป็นส่วนใดอ่ะอีน่ากลัวสุดๆเลยเข้าไปมองนี้ครับมองนี้น่าจะเป็นอ่าห้องพักผู้ป่วยครับทุกคนชั้นของเธอเนี่ยเป็นห้องพักผู้ป่วยไปเลยชั้นกลางก็จะเป็นพวกแผนกยาพวกเอ่อห้องหมอต่างๆนานาห้องหมอแบบห้องหมอตาห้องหมอปากห้องหมอฟันห้องหมอแบบตรวจร่างกายนะครับเนาะส่วนห้องชั้นล่างสุดเป็นห้องผ่าตัดครับทุกคนเป็นห้องผ่าตัดเก็บศพเอ่อดองศพเก็บแบบจังไดนะห้องดับจิตเออประมาณนี้แต่ว่าห้องเธอนี่เป็นห้องแบบฟักพักพื้นผู้ป่วยครับทุกคนโอเคอยากรู้สิรู้กันว่าผีตัวเนี้ยมันอยู่หม้องไหนอือหืออยู่ชั้นบน เอาละตอนนี้เฮาเก็บถุงเงินได้ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเฮาสิมาทำการออกจากโรงพยาบาลนี้กันครับ ดูอีกทีสิโอ้โหทำไมมันไม่ลงสักทีเนี่ย เอาแล้วไงเอาแล้วไง เก็บก็เก็บไม่ได้ ฉันได้มันมากพอแล้วฉันกดหนีออกที่ที่นี่ เอาละครับทุกคนมันไปไสแล้วมันไปไสแล้วเออลงไปชั้นล่างแล้วครับทุกคนมาทำการออกแล้วก็วิ่งเร็วๆยูฮู ดึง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 อึบเก็บไม่ทันไม่ได้เก็บแม่มันแล้วไปเลย เอาละมาลุ้นกันดีกว่าว่าข้างล่าง มันมาดีแล้วมันมาดีแล้วโอ้โห jump scare เลยจ๊ะมัน jump scare เหรอไปทางไหนวะ มันไปทางไหนอะ จะตายเด้อเฮียอุตส่าห์เก็บหนีได้แล้วโอเคครับรู้สึกว่าจะไปฟังนั้นครับทุกคนเอาละโอกาสดี เฮาใส่แผนรอมันไปเลย โอเคเรียบร้อยเย้ยูฮูได้แล้วเฮาก็จะมาทำการออกจากโรงพยาบาลอีกกันครับบอกเลยว่าโรงพยาบาลโคตรเก่าแก่แล้วก็มีแมลงวันเพื่อตีมันสิตอมซากศพ ไปแล้วนะครับไปเลยโอเคครับทุกคนและสำหรับคลิปนี้ก็เฮาก็ออกจากโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเห็นบอกข้อความเขาว่าเป็นเขาจริงๆด้วยฉันแน่ใจเขากลับมาได้อย่างไรฉันแน่ใจว่าเขาตามอยู่ข้างหลังฉันแต่เขาอยู่ที่นั่น วิ่งไล่ฉันจนหายใจไม่ออกเหมือนที่เขาเคยทำ ไม่เอาอีกแล้วฉันต้องรู้เพิ่มให้ได้เขาวนเวียนอยู่กับที่นี่หรือเขาวนเวียนอยู่กับฉัน แสดงว่าคนที่วนเวียนเขาเนี่ย เป็นวิญญาณของคนไข้ที่อยู่ในโรงพยาบาลแห่งนี้ครับที่ถูกแบบอืม ถูกหมอปิดปากขาปิดปากประมาณนี้นะเออแต่ว่าเอาไปมาโรงพยาบาลนี้ก็ถูกปิดโตลงครับทุกคนมายี่สิบปีแล้วรู้สึกว่าโรงพยาบาลเนี่ยมันหลอนมากๆใครที่เขามา เออสำรวจโรงพยาบาลนี้ก็ต้องพบกับความหลอน ทุกคน โอเคครับก็เป็นจังไดกันบ้างครับสำหรับเกม Eye the horror game ในครั้งนี้นะครับเนาะก็เป็นเกมที่แบบตำนานมากๆแล้วอ่ะทุกคนเป็นเกมอันดับหนึ่งเลยสำหรับเป็นเกมผีนะครับเนาะเป็นเกมผีอันดับหนึ่งก็คือเกม Eye the horror game หูยบอกเลยว่ามีหลายด่านมากแต่ว่าช่วงต้นเกมที่เขาเอ่อเปิดโลกให้เราเล่นครั้งแรกนะครับเนาะมีแค่ด่านเดียวนะครับเนาะเป็นด่านเอ่อ เอ่อคฤหาสน์ประมาณนี้แต่ว่าหลังๆมาก็มีการอัปเดตมาเรื่อยๆก็คือสิมีแบบด่านใหม่ๆมากมายด่านโรงพยาบาลนี่ก็เป็นด่านใหม่แต่ว่าด่านโรงเรียนเนี่ยผมก็อยากปลดล็อกอยู่เด้เออเดี๋ยวเอาไว้หลังนะครับเนาะจะมาปลดล็อกกันแต่ว่าในครั้งนี้พอก่อนกันแล้วกันเพราะว่า หลอนมากๆเลยอ่ะเออด่านโรงพยาบาลนี้อันดับหนึ่งเลยเพราะว่ามีเครื่องมือผ่าตัดหลอนๆอยู่แล้วมีเลือดมีหยังอยู่แล้วเอออันดับหนึ่งให้สิบเต็มสิบอะผมบอกเลย <laughs> รู้สึกว่า โอ้เศร้าเด่นละปวดหัวย่านโอเควันในครั้งนี้พอก่อนกันแล้วกันครับท่านใครมาคลิปนี้ก็อย่าลืมที่สิกดไลค์กด subscribe ให้นะครับและที่สำคัญเลยนะครับเนาะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนในครั้งหน้าครับสำหรับมื้อนี้ผมและเกม Eye the horror game ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย จะไปแล้วเลยจ้าไม่มาเล่นกันอีกเลยเฮ้ยไม่เล่นละละไปแล้วอุ้ยไปรับยาช่องสามนะอ้าวช่องไหนนะต้องสาม <laughs> ไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบาย